คู่หูยอดนักสืบ มีมี่กับบ๊อบบี้ วันนี้เสนอตอนร่องรอยบนหาดทรายยามค่ำ ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านหางกลม เสียงคลื่นซัดฝั่งแผ่วเบา ลมเย็นพัดกลิ่นเกลือทะเลเข้ามา มีมี่ ลูกแมวสีเทาในชุดเสื้อกั๊กนักสืบกำลังนั่งอ่านหนังสือในบ้านไม้ของเธอ บ๊อบบี้ ลูกสุนัขสีน้ำตาลในหมวกปีกกว้าง เดินต๊อกต๊อกมาพร้อมตะกร้าใส่ขนมปัง บ๊อบบี้ มีมี่ นายกุงเฒ่าที่ชายหาด บอกว่าพบอะไรแปลกๆบนทรายเมื่อกี้นี้ เป็นรอยเท้า แต่ไม่ใช่ของคนหรือสัตว์ที่เคยเห็น รอยเท้าลึกลับบนชายหาด ฟังดูน่าสนใจ ไปดูกันเถอะ ทั้งคู่เดินตามเส้นทางไปยังชายหาด พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสีเงินบนผืนทราย ลมทะเลพัดเอื่อยๆทำให้คลื่นซัดขึ้นมาพร้อมเสียงซู่ซ่า ที่บริเวณใกล้โขดหิน นายกุงเฒ่าชี้ไปยังรอยประหลาด เป็นรอยวงรีเรียงต่อกัน และบางจุดมีรอยเส้นขีดลาก เหมือนอะไรหนักๆถูกลากผ่าน นายกุงเฒ่า ฉันไม่เคยเห็นรอยแบบนี้มาก่อนนะ พอจะเดาว่าเป็นอะไรได้ไหม หมีมี่ อาจเป็นสัตว์ทะเลบางชนิด แต่ทำไมถึงมาถึงบนชายหาดกลางคืนล่ะ บ๊อบบี้ หรือว่ามันถูกพามา มีมี่และบ๊อบบี้ตัดสินใจเดินตามรอยไปเรื่อยๆ รอยลากพาไปถึงท่าเรือร้างที่ปกติไม่มีใครใช้นานแล้ว เมื่อส่องไฟฉายก็พบเศษเปลือกหอยแตกและเชือกเส้นเล็กๆ ที่มีคราบน้ำทะเลเกาะ มีมี่ นี่ไม่ใช่แค่สัตว์หลงเข้ามาแน่ๆ มีคนใช้เชือกผูกอะไรสักอย่างลากมาที่นี่ บ๊อบบี้ บางทีอาจเป็นของมีค่าหรือสิ่งมีชีวิต ทันใดนั้นเสียงปักดังมาจากใต้พื้นไม้ ทั้งคู่ชะงัก แล้วค่อยๆก้มลงมองลอดช่อง เงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวในน้ำ สะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย มีมี่ตัดสินใจกระซิบให้บ๊อบบี้อ้อมไปอีกฝั่งเพื่อดัก เธอค่อยๆก้าวลงบันไดท่าเรือ จู่ๆสิ่งนั้นก็โผล่พ้นน้ำ เป็นเต่าทะเลตัวโตที่ติดตะข่ายเก่าไว้รอบกระดอง เต่าทะเล ค่ะ ขอบใจนะ ฉันถูกลากขึ้นฝั่ง แต่หนีได้และกำลังหาทางออกทะเล หมีมี่ ใครกันที่ทำแบบนี้กับเธอ เต่าทะเล ฉันเห็นเรือไม้สีแดง มีคนใส่เสื้อกันฝนสีเหลือง บ๊อบบี้รีบขึ้นฝั่ง และนำข่าวนี้ไปบอกนายกุงเฒ่าและเพื่อนๆที่ชายหาด พวกเขาวางแผนล่อคนร้าย โดยใช้ตะข่ายเก่าที่ซ่อมแล้ว วางไว้ตรงทางเดินที่คนร้ายต้องผ่านมา ไม่นาน เรือไม้สีแดงก็เทียบท่า ชายในเสื้อกันฝนสีเหลือง แบกตะกร้าใส่หอยและอุปกรณ์จับสัตว์ทะเลแปลกๆ เดินลงมา ทันทีที่เหยียบตรงกับตาข่าย เพื่อนๆของมีมี่กับบ๊อบบี้ก็ดึงปลายเชือก พรึบ ชายคนนั้นถูกพันไว้แน่น บ๊อบบี้ คดีปิดแล้ว คราวนี้เธอคงเลิกทำร้ายสัตว์ทะเลนะ ชายในเสื้อกันฝน ผมจะไม่ทำอีกแล้ว รุ่งเช้า เต่าทะเลได้รับการปล่อยกลับลงสู่ทะเลอย่างปลอดภัย มีมี่กับบ๊อบบี้ยืนมองจากชายหาด แสงอาทิตย์แรกของวันส่องประกายบนผิวน้ำสีฟ้า มีมี่ อีกหนึ่งคดีที่ทำให้ทะเลปลอดภัยขึ้น บ๊อบบี้ แล้วเราก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะ ทั้งคู่หัวเราะอย่างมีความสุข ก่อนจะมุ่งหน้ากลับบ้าน พร้อมรอการผจญภัยครั้งใหม่ที่จะมาถึง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ